สำหรับวิธีการเริ่มเขียนบทความเพื่อสร้างรายได้บนเว็บไซต์ itmoamun วิธีการนั้นไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่หลังจากสมัครสมาชิก แล้วเข้าไปยังเมนูที่ชื่อว่าส่งบทความบนหน้าเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็เลือกหมวดหมู่จากเมนูส่งบทความว่าเราอยากจะส่งบทความเป็นบทความหมวดหมู่ไหน ใส่รายละเอียดที่เป็นเนื้อเรื่องหรือชื่อบทความนั้นลงไป และเมื่อกรอกรายละเอียดตัวเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังมีส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น keyword หรือคำเกี่ยวข้อง ให้ใช้เครื่องหมายคอมมาเว้นวรรคเพื่อกำหนดคำค้นหาที่เกี่ยวข้องของบทความนั้นด้วยเพื่อช่วยต่อการ search ค้นพบเจอใน Google หลังจากนั้นแล้วให้เลือกรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับตัวบทความเพื่อแสดงผลบนหน้าเว็บไซต์ด้วยเช่นกัน หลังจากเลือกรูปภาพแล้วให้ใส่เนื้อเรื่องของตัวบทความ สามารถตกแต่งปรับความสวยงามได้ตามความต้องการ เมื่อตกแต่งบทความจนได้เป็นที่พอใจแล้ว ให้กดปุ่มที่ปุ่ม Continue หลังจากกดปุ่ม Continue แล้วตัวเว็บไซต์จะแสดงบทความที่ท่านได้ submit มาเป็นการรีวิวอีกครั้ง เมื่อบทความที่ท่านรีวิวถูกต้องให้ติ๊ก checklist ว่าท่านไม่ได้เป็นสแปมหรือเจตนาส่งบทความก่อกวน ให้คลิกที่ปุ่ม next หลังจากนั้นบทความจะถูกส่งตรงไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจบทความ หลังจากเจ้าหน้าที่รีวิวและทำการตรวจบทความแล้วจะมีอีเมลส่งแจ้งท่าน บอกว่าบทความของท่านได้รับการตรวจสอบแล้ว เพียงแค่นี้ก็สามารถเริ่มสร้างรายได้กับเว็บไซต์ itmoamun ได้แล้วนั่นเอง